โลกสดใสอะไร
ที่จริงก็แบบเบลไม่ได้มีอะไรจะปิดบัง
อยากขอบคุณเลยเขาไหมคะ
ทุกคนสาธุพร้อมกันค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะเบลกับพี่พลอยค่ะได้รับโอกาสจากวัดสระเกศนะคะได้เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่านะคะเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกวัดนี้คะเบลขา เล่าเหตุการณ์นิด่นึง
เอ อ คือเบลศรัทธาอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เอ่อมา เขาเอ่อขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วรวมถึงเอ่อเมื่อปีที่แล้วค่ะที่เป็นช่วงวันเกิดก็เลยได้มาห่มผ้าภูเขาทองแล้วก็เลยได้ทราบจากทางวัดว่าทางวัดเนี่ย เอ่อพระท่านบอกว่าโชคดีมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยกำลังจะปิดเบลก็ถามว่าแบบอ้าวทำไมปิดล่ะคะท่านท่านบอกว่ากำลังจะต้องบูรณะเพราะว่ามีหลายจุดที่เสียหายทีนี้ก็เลยเหมือนได้รับแบบเหมือนติดต่อกับทางวัดอยู่เรื่อยๆอะค่ะว่าเออเบลอยากจะช่วยตรงนี้เพราะว่าคือใช้งบค่อนข้างสูง
อืม อืม อืม
ท่านก็เลยเหมือนเมตตาแล้วก็ให้โอกาสเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าค่ะก็เลยได้มีวันนี้รวมถึงก็โชคดีมากๆค่ะก็เอ่อได้รับประทานพระกรุณานะคะจากสมเด็จพระสังฆราชค่ะเพื่อเอ่อท่านประทานผ้าไตรเพื่อนำมาทอดในวันนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม เหมือนเป็นธรรมะจัดสรรด้วยไหมเบลเพราะนั้นเพราะเห็นบอกว่าเราไปไปเหมือนแบบก่อนปิดประตูเลยที่เขาจะบูรณะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอ่ออีกไม่กี่วันก็จะปิดแล้วใช่ค่ะ
เออ แล้วตอนนั้นตอนนั้นคือใจเราคือปุ๊บพอท่านแจ้งว่าเออจะมีการบูรณะคือใจอยากร่วมบุญอยากจะช่วยเลย
อยากร่วมบุญเลยค่ะแล้วก็ถามท่านว่าเออจะร่วมบุญได้แบบไหนยังไงที่จะเหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนทำจดหมายทำหนังสือค่ะมาที่ทางวัดว่าก็ความจริงคือเข้ามาปรึกษาก่อนนั่นแหละค่ะว่าจะทำแบบไหนได้บ้างแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าเออก็ทำเป็นผ้าป่าแล้วกันค่ะแล้วก็จะได้มีเออคนอื่นๆมาร่วมทำบุญด้วย
อืม อืม อ่า อืม สมาธิก็เลยทำให้เราแบบ ผ่องผ่องใสขึ้นช่วงนี้
โลกสดใสอะไรเงี้ยเบล
<laughs> อุตส่าห์จะเข้าแบบอ้อมๆอ่ะเออ
โลกสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แบล
เข้าแบบอ้อมมากอ่ะ
เออ คือเอาจริงๆทุกคนมาร่วมบุญ อนุโมทนาบุญกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้
มีแต่เรื่องราวดีๆค่ะเบล
มีพระกันทุกคนเลยค่ะเบล
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีพระกันทุกคนเลยค่ะ
ที่แขวนพระกันหมดแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะแต่ว่าคือต้องขออนุญาตจริงๆขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานที่ที่เราอยู่เนาะคือแบบอยู่ในวัดสระเกศแล้วด้วยเออวาระโอกาสที่เราจัดงานอาจจะแบบไม่อำนวยที่จะแบบให้พูดเรื่องทางโลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห วันนี้สะดวกทางธรรม
ก็อยากอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องเอ่องานบุญผ้าป่าในวันนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าแบบเออมันก็เป็นงานที่แบบเหมือนเบลตั้งใจทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับทางเจ้าภาพด้วยแล้วก็ด้วย วาระโอกาสที่เหมาะสมในครั้งหน้าดีกว่าอะไรอย่างนี้
เออ แต่ว่าทางแต่ว่าทางโลกเบลคือตอนนี้คือแบบ happy
ทางโลกทางโลกตอนนี้สีอะไรคะสีชมพูไหมทางโลก
มีความสุขไหมคะ
โลกตอนนี้เป็นยังไงคะ
ทางโลก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันงานหน้าแล้วกันนะคะในแบบสถานที่ที่แบบเหมาะสมที่เราจะแบบพูดคุยกันได้ตามอัธยาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
แหละ วันนี้วันวันนี้อิ่มบุญแล้วอิ่มใจด้วยไหมคะ
เพราะว่า
เออ
อ่าที่จริงก็แบบเบลไม่ได้มีอะไรจะปิดบังถ้ามีอะไรแบบมาบอกทุกๆคนอยู่แล้วแต่ว่าแบบเหมือนรอครั้งหน้าที่แบบวาระโอกาสเหมาะสมดีกว่า
เอางี้เอางี้วันวันนี้เพื่อนๆเรามาเยอะไหมคะวันนี้เพื่อนๆที่มาร่วมบุญเยอะไหมคะเบล
จริงๆเบลดีใจ
เยอะค่ะก็ประมาณอ่าเจ็ดสิบแปดสิบคนได้
เออ อ่า
หรือไม่ก็เกือบร้อยค่ะที่มาร่วมบุญวันนี้ใช่
เหรอ มีชื่ออะไรบ้างคะเบลคะ
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้เบลชวนเองหมดเลยทุกคนที่มา
ก็มีทั้งเบลทั้งพี่พลอยค่ะ
อ่า
เบลดีใจไหมกับสิ่งที่ทุกคนเขายินดีกับทุกก้าวย่างของเราตั้งแต่วันนี้แต่ละที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเขา
อืม
อ๋อค่ะก็ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนแบบเหมือนมอบให้เสมอรวมรวมถึงแรง
รู้สึกยังไงบ้าง
support อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่าทุก
แรง แรงเชียร์ล่ะคะแรงเชียร์แรงเชียร์ อยากขอบคุณเลยเขาไหมคะแรงเชียร์ที่เขาแบบว้าวว้าวกันเนี้ยค่ะเบลค่ะ
อืมพระในคอสั่นแล้วนะ
ค่ะก็ ขอบ
พระในคอเริ่มรัดแล้วนะ
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับพระป่าครั้งนี้นะคะ
ตกตกใจไหม ยินดีค่ะเพราะตอนนี้ทุกคนอนุโมทนาบุญ
ใช่
สาธุ
สาธุกำพระไว้แน่นๆนะคะทุกคน
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้แอบตกใจไหมคะ
อืม
ตกใจข่าวตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อค่ะก็ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็สงสัยแต่ว่าเดี๋ยวรอเป็นงานหน้าแล้วกัน
งานหน้าเบลเบลพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมงานหน้าพูดแบบ
งานนั้นเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรปิดบัง
จริงเหรอ
แต่อีกสองเดือนนะคะ
แน่นอนค่ะ
เอางี้เป็นเป็นข่าวชัวร์ไหมคะเบล งานหน้าที่จะพูด
รอคราวหน้านะคะ
เออ
ทุกคนสาธุพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นเจ้าภาพของเรานะคะ
พี่เบล insert
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ